บัดนี้ พอได้ยินเสียงสาร มาคาเลงตะเลงกาว ที่ได้เก่งตั้งกะนำเอินว่าเจ้าคุณ ใจก็คิดว่า บุญกะเต็มตื่นกะปังกันน้อยมุนโน เที่ยวบทท่านอาวุธตูเก็บตัวตาใดนั่น เป็นเจ้าคุณแต่ยังน้อยติพันสากกะว่าเก่งจังเกินผมในตัวเอง วันที่หามือเอื้อนเศร้าจะถึงมือแต่งเฉลิม มือนี่แก่เคียงวิลืมเขกกำลังมาหาทั้งที่กงที่กาหมู่เจ้านายก็มาเยี่ยมเนี่ยเตรียมรับรองยังเต็มที่ทั้งกุฏิกะใส่ซองเป็นกะเลียมมอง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 ก้มหน้าพันมหาน ขณะนั้น ลาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขณะนั้นมหาลิง จะซ้ำถือสายฟ้ามาฟาดผ้ากะบันหัว พอได้ยินเสียงจั่วมาก้าวจาดอกคนเบา ว่าอาจารย์โอ้ยเดี๋ยวนี้ สองเขือเท่า ทางกูบูดมาเยี่ยมทานรอจนนั้นเติบเหลียวพอจะเยี่ยมได้ไป นุ่มนะ บักหาแดงจนว่าแค้น จอกโก ว่าโพธิมายามจะ สิมาตายยังอังอุลาใจยงเงีย ย่านคุณกุ้งเก่าห่วงพ่อแม่กูอยู่บ้านนอกบอกเคยบอกให้ห่วง ขันคนหูกะนึกอายสันตัวอยู่ มนะ โอ้ยคือสิรูปลังกี่หายตกดำดำมองยันก็มองไอ้พังเสียเบื่อเทนอกูนอง ว่าแล้ว มองหายกันว่าจึงตาใส ว่าไม่เอ้ย จักเข้ามาแต่ทางใดเจ้ากระสังกันมักงงเปโนบาเบื่อแล้วอ่านเปนอดนิน โอ้ยหัวว่าไม่ รู้หรือไม่บ้าข้ากำลังวุ่นกันงันหนาบอกให้เขา เศร้าพักอยู่สลากันเด้อหน่อย เจ้าอย่ามากวนคอย ไผสิมากะตามสร้างเดี๋ยวนี้แขกบ่ทันได้วางแขกบ่ทันได้วางงาน ยับยาสมาเทแทประเดี๋ยวนี้ แขกสิเห็น เดี๋ยวนี้แขกบ่ทันกันวางเว้นก็เห็นอยู่จังเห็นโคบดอกเห็นโอ้ยแขกผู้ดี จะมีโคบยาสมากันเด้อหน่อย อุตสาคอยกันวันมนา จังพามามันจังเมนห่านขึ้นมาเหยียบแผ่นแป้นกระดานพื้นสีมันมอง เป็นพ่อแม่กันพี่น้องให้กะสังยามากวนส่วนก็ไปหาคุยอยู่กุฏิดอกนินพุ่นละ ไฟสิสูนกันมายงยามมงคลบ่คนผ่านเป็นเจ้าเกเจ้าการแพ้ละหือซ้ำเจ้า นินมา ให้ด่วนนี้ ค่อยกะเบาจังสี่พ่อและแม่ผู้ฟังก่อนบ่อ่อนสอนเจ้าที่เสียงสังกะสร้างตามปุ่งเจ้า เอาละผู้ยมเท่าผู้ฟังก่อนเห็นตอนไหน ที่เมื่อนี้สิบ่ให้จับทายบ่ถวายใครบอกงอมที่ขอเว้า แต่เจ้าของ ออดบันลีสิลงบาตคาถาเทศนาจะอยู่ทาไฟแต่เพียงเล็กน้อยไอ้ที่สังตัวไฟ มาคาเดียงกับมาว่า ลุงสมาดจังมาดา ตอนนี้หยุดพักยัง สิลง หลับนอน บัดนี้ มารดาเจ้า ฟังสำนาวลูกชาย กล่าว เกิดจนว่าดาขาวเวียนตาเมือดหนาตันเตือน คืนกู ม เทพที่เสียงนอเท้าลมโทษมนัสเสียใจ เหลียวเบิ่งไปจะคือกันระหว่างสองเครือเท่าเนี่ย ลอยบ่มีความเมา แนวใด ใจกลาง สัน เหี่ยวเบิ่งเป็ดหน้ากัน สองตายายผู้เฒ่าน้ำตาย้อยกันยาวไหล ว่าสิปากกายังปากก็ได้ ตันตีพอยสาวอยไปตาลายในหมู่พลมนอตรง เป็น เงียนขึ้นมาสติปัง ใจแข็งแหวเบา วาง ลูกแม่เอ้ยลูกแม่ทุนหัวมาสักเป็นจังสันใจสั่นบ่เอดู แม่กะคนที่รู้ว่าเจ้าโยงกงโลกคำเอื้นสังคมสูงฐานันดอนเกียรติคุณบุญลุน อยากอายคนสันบ้าเท้า ข้าวเมื่อเห็นหน้า โอบเม คนแก่ลุ่มลามเกผ้านอกเขาสิงเมกะนุ่งจังกีปังเตได้มองคุณมาห่างกะคือคงเห็น โกโสเทวตัว เขาเมมา มันนี่เมกะอยากลงถึงมันดีสุดเลวเจ้า อยากโอน เกิดมาทุกข์กันมาจนหาได้เคียงสำนีกะดีล้นซ้ำสวรรค์ คัน เจ้าเว้าจังสัน ฟังเมลึกได้คำ จังได้ไขคำเขียนบอกให้คุณหุ่นโอมนำแต่แม่รออยากเห็นนาง เจ้า แม่รอมาบุตรตา ลำจนไงเหงาใจ ห่วง15 ปีกันเลยลวง บอกเป็นลูกสาวโคงคืนบ้านเป็นสถาน เมจังได้ ออกจากบ้านความพอดนำหาเวทนาทนทุกข์ออกจากถิ่นบุตราเกล บัดได้มาเห็นแล้ว คุณมาหอนสั่งมา ตัน เป็น น้ำเจ้ากันบ่สร้างลูกแม่เอ้ยแม่บ่เกียดดอกเท้าสิคืนบ้านถิ่นสถาน โอ้ยเด้น้องหัวใจแม่สิเตกมางเทที่มนสลาย แม่เว้าเนี่ยลูกแบบนี้ตั้งแต่หายตาพักโกโม ขึ้นมาโกมักโม ไล่หนีทะเลนาง ส่งสารเนมุตตาลาง คุณมา เจ้าลืมสารซ้ำใส่ฟ้าปาตอง ท่านสียงกันอาย มาหาเรื่อง โลกบ่ต้องไหลเมกะหง เมบ่โยกให้ควงตาดอกคำ เมขอลาคำแข็งสิ้นสะพานเมืองบ้านนี้ให้เจ้าสุขสำราญทางนางคำยาป่ามาดวาสนามีหน่อยสิก้อยข้างดอกข้างไก่มาหาโยนกที่จากต้นไม้ที่เกิดกิ่งสาขาป่าที่ไรวังเดินก็ขาดเกินยังนาน นะหกที่ไรวังกวางควายลงกวนจนว่าคนลักหนีไปสมบวกน้ำนั้นขาวกว่างที่พองใส แม่สิไก่กันเข้าเลียงไก่นี้กะบ่ตาง เป็นน้ำเจ้ากะบ่สางแม่บ่เขียดดอกขาวแม่บ่เขียดดอกขาว เวลาแล้ว ลูกเมีย
จบ ลองเทศมหาแดงกับแม่ลองเบิ่ง ปกติเทศอยู่กับคณะเจ้าของบ่ได้เทศเป็นแม่เป็นลูกดอก เขาเจ้าขาข้อเป็นพอ